สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เริ่มต้นคนนี้ก็ไปแล้ว
มาพบกับช่อง PinchaFamily
อีกแล้วครับ
วันนี้ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ริมโขงเช่นเด
กูคล่อิงมากเลยนะพ่อแม่เนาะ
ม ใช่คล่องมาก
เย
ค่ะ
้
อ้าว น้องปิณกับน้องปิณแข่งกับปาปาดีไหม
มาป้าปาวิ่ง 1 2 3 ไป
Are you ready? ไป
แข่งเลยแข่งเลยใครถึงก่อนกัน
ใครถึงพญานาคก่อนคนนั้นชนะนะ
ใครถึงก่อนกัน คุณแม่เดี๋ยวน้องปิณมาทางนี้หน่อย น้องปิณมาทางนี้ลูก
น้องปิณไม่มาค่ะ
น้องปิณมาทางนี้ลูก
น้องปิณถอยมาลูก น้องปิณมาทางนี้
มาทางนี้ลูก
เอาไปเอาน้องเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวเขาตามเองแม่ทางนี้ลูกแม่มาทางนี้เลย แม่ทางนี้ก่อน แม่มาทางนี้ โอเค เดี๋ยวเขามาเอง
จอดเต้นสักหน่อย โอ้ว้าว ปิณมาดูอะไรคะ
ปิณมาดูแม่น้ำโขงค่ะ
สวยมาก แม่น้ำโขงยามเย็นนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคน
ว้า ว
เป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีประเทศลาวนะคะ สวัสดีประเทศลาวเขาเรียกว่าสำบายดี
โอ้แม่เก่ง
อ้าว แม่คนหนองคายนะแม่ก็ต้องรู้อยู่แล้ว
แล้วแม่ปิณเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นทำเพลงก่อนทำเพลง้
สำบายดีเด อพี่น้องชาวลาวเอ้ย อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เต้น เต้น ไม่หยุด <laughs> หนูไปเอาขาถ่ายหนูด้วยลูก คุณพ่อติดอะไรอยู่บนหัวคะ
ไปเลย
น่ารักจัง
เขาติด ดอกไม้ค่ะ
ทางไว้ของปิณเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตกลงใครชนะระหว่างปิณกับปาปา
น้องปิณชนะค่ะ
น้องปิณชนะใช่ไหม <laughs>
แม่รถ มาเร็วปิณมาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูก
ไปหากินอะไรอร่อยๆดีกว่าปะ
ใช่
การที่มาริมโขงนะคะ มีไม่กี่อย่างนะคะ วัตถุประสงค์ของคนหนองคาย 1 มาออกกำลังกาย 2 ก็คือปั่นจักรยานก็อยู่ในหมวดของออกกำลังกายเนาะ 3 ก็คือมาเดินชิวๆ
ป้าปาจะเป็นคน
จีบกันนะคะ
ต้อมให้
3 ก็คือมาหาอะไรรับประทานอร่อยๆรีบไปค่ะ
ปิณดูทางด้วยลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้
หนูปิณจะแนะนำของกินนะคะ ริมทางน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ไปเราไปชมของกินกันดีกว่า
ใช่ วันนี้ลูกจะกินอะไรดี วันนี้มีอะไรให้กินเยอะแยะเลยนะคะ
น่ารักมากเนาะ ใช่ไหม
น่ารัก น่ารัก เขาน่ารัก
คือตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะให้อุ้มอย่างเดียวเลย
ใช่ ตอนเด็กๆเนี่ยอะไรก็จะอุ้มอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวพอโตมาแล้วเขาก็มีอิสระมีความคิดของตัวเองเนาะ
ใช่ใช่แล้วรถเข็นคันนี้100
อยากจะทำ
กว่าบาทเนี่ยคุ้มมากแล้ว
ใช่ ราคาแบบว่า
ก็จะมีจักรยานคันหนึ่งสีเขียวนะครับแต่ก็ยังขามันไม่ถึงเขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากขี่
สีเขียว ใช่
แต่เนี่ยพอดีขาถึงแล้วเนาะ เนี่ยดูเก่งมากเลยเร็วมากเลย ไปเลย
<laughs>
ฟ้าชื่นใจจังเลยอ่ะ
เราซื้อมาแล้วลูกได้ใช้งานเนาะ
และสำคัญเรื่องหนึ่งน้องปิณใส่แมสเก่งมาก
ใช่
เออ
นี่นะคะ ใครอยากจะมาหาอะไรทานตอนเย็นๆนะคะ ชิลๆนะคะ ก็มาได้เลยริมโขง มีอะไรให้กินเยอะแยะมากเลย แล้วก็ บรรยากาศดีนะคะ เด็กคนนี้ก็ขับขาไถไปเรื่อยนะคะ ชนไปเรื่อยนะคะ โอ้ มากี่ครั้งก็ชอบทุกครั้งนะคะ มีความสุขที่ได้มาเดินริมโขงนะคะ โดยเฉพาะมากับน้องปิณด้วยนะคะ เอาน้องปิณค่ะบ๊ายบายพี่จ๋าหน่อยค่ะ ขอน้องปิณไปเดินเล่นออกกำลังกายก่อนนะคะ